สวัสดีค่ะมื้อนี้เกิดข้อผิดพลาดหลายประการเนาะค่ะเนาะผู้ไปส่งอาหารทะเลให้ผู้อ้อมประเทศอยู่ค่ะเพิ่งเขามาส่งให้นั่นแม่ค่ะวังใดนี่ค่ะ ค่ะมาเบิ่งค่ะมาเบิ่งมีหยังแน่ค่ะมื้อนี้ มีกล้วยค่ะมีกล้วยอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทค่ะเบิ่งแน่ค่ะมาใหม่ๆสดๆเลยเด้อค่ะแน่ ตัวงามเด้งๆเลยเด้อค่ะเด้อสองร้อยบาทค่ะกล้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่สองร้อยสามสิบบาทค่ะเบิ่งแน่ค่ะกล้วยไข่ก็งามคือกันเนาะค่ะเนาะงามคือเก่า อยู่ที่ราคาสองร้อยสามสิบบาทค่ะกล้วยไข่ หมึกศอกค่ะเบิ่งหมึกศอกเนี่ยค่ะสมางามเลยค่ะ โลละสามร้อยบาทค่ะ หมึกศอกนะคะสามร้อยบาท กุ้งราคาสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ กุ้งสามร้อยบาทค่ะ ได้ละ ตัวกุ้งเย็นเจี๊ยบเลยค่ะกุ้งสามร้อยบาทค่ะตรงนี้นะคะเบิ่งนะคะตัวบิ๊กๆเลยนะคะตัวบิ๊กเลยนะคะใหญ่มหึมาดำ ทิ่มมิ่มมาเลยนะคะ กุ้งตัวนี้สามร้อยบาทค่ะ กุ้งตัวนี้นะคะสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ สองร้อยแปดสิบบาทก็ตัวใหญ่สวยเหมือนกันนะคะสวยเหมือนกันเลย ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสามร้อยสามสิบบาทค่ะ นี่ก็จะบิ๊กโบเลยนะคะตัวนี้บิ๊กเลยนะคะ big size เลยสามร้อยสามสิบบาทค่ะ นี่นะคะ โอ้ใหญ่มากเลยนะคะสามร้อยสามสิบบาทแล้วก็ตามด้วยหอยแครงนะคะหอยแครงอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะตอนนี้หอยแครงมาเลนี่ตายหมดเลยนะคะเหลือแต่หอยแครงบ่อนะคะที่เที่ยวมาขายให้ดูนะคะราคาก็คือค่อนข้างจะสูงมากเลยนะคะอาหารทะเลช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยปูนะคะปูม้าอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะไซส์ยำไซส์ตำนะคะ มาสั่งเลยนะคะนี่คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ แล้วก็หอยลายค่ะหอยลายอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทค่ะ หอยนางรมนะคะสองร้อยสี่สิบบาทค่ะเหลือไม่เยอะนะคะหอยนางรมนะคะแล้วก็ตามด้วยหมึกกระดองค่ะสามร้อยบาทค่ะ หมึกกระดองสามร้อยนะคะ กระดองสามร้อยแล้วก็ หมึกหอมค่ะหมึกหอมสามร้อยบาท หมึกหอมสามร้อยแล้วก็หมึกสายนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ หมึกสายหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะตรงนี้นะคะตัวใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยอาหารแช่แข็งแช่เย็นนะคะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะหมูยอ มีหมูยอมีน้ำจิ้มยำนะคะน้ำส้ม น้ำยำแล้วก็ ปูอัด หมูเด้งนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นเซตของ อาหารหมูกระทะนะคะ เยอะแยะมากมายเลยไข่ปลาอูก็มีนะคะพอเราเลือกอาหารทะเลเสร็จแล้วนะคะจะล้างมือนะคะไม่ใช่ล้างที่อ่างบัวนะคะมีที่ล้างแล้วก็มีไอ้ อะไรนะคะมีมะกรูดไว้ให้ด้วยนะคะ ดูนะคะ อืมหอมชื่นใจนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็คือตรงนี้นะคะ เป็นไม่ใช่ผ้าโชว์นะคะ แต่เป็นผ้าใช้สำหรับเช็ดมือนะคะ ให้สะอาด หอมสวยงามนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่มีสินค้าที่มีอยู่ในร้านสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ให้ทุกคนมาเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ